ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับผม
หัวเทียน PAM ซิ
เดี๋ยววันนี้พามาดูสว่านตัวนี้เป็นสว่าน 16 มิลนะครับ เป็นรุ่นที่นิยมมากนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น HP1630 นะครับผม KX3 นะครับผม ตัวนี้ทางบริษัทเขาจัดเซตมาพร้อมชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ ชุดอุปกรณ์เสริมมีประมาณ 70 กว่าชิ้นนะครับผม ก็ คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผม ราคาก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในเลยนะครับ ว่าเขาจัดเซตมา จะมีอะไรให้เราบ้างนะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อนะครับ เปิดดูข้างในเลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีสว่านอยู่ ข้างล่างตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัว HP1630 ตัวนี้จะเป็นสว่าน 16 มิลสามารถซ้ายขวาได้แล้วก็ปรับกระแทกได้นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งงานหนักงานเบานะครับผม งานเหล็กงานปูนงานไม้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ สว่านนี้เรา เห็นอยู่ประจำนะครับ แต่ที่ สุดคุ้มนะครับที่ทางบริษัทเขาจัดเซตมานะครับผมเขาจะจัดเซตนี้ครับ ตัวนี้มานะครับ ชุดดอกมานะครับ ดอกตัวนี้ก็อยู่ประมาณ อุปกรณ์พวกนี้ก็อยู่ประมาณ70กว่าชิ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ดอกที่เขาเอามานี่มีดอกประเภทไหนบ้าง นะครับ มันจะควบคุมงานที่เรา จะใช้หรือเปล่านะครับผม บางทีเราไปหาซื้อดอกมาขันได้เฉพาะสกรูนะครับ แต่ว่าบางอุปกรณ์ มันจะเป็นพวกดอกแบบประแจดาวหรือว่า เป็นบล็อกนะครับผม เราก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีกนะครับสำหรับเซตนี้ที่เขาจัดมาครับ ก็คือ ครั้งเดียวจบเลยนะครับผมมาดูครับดอกแรกนะครับผม ดูข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ แถบนี้ทั้งแถบนะครับผม แถบนี้ทั้งแถบก็จะเป็นงานเหล็กนะครับผม แล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็นงานปูนนะครับผม งานปูน นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานไม้นะครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานไม้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าสำหรับพวกใบพายนะครับผม หันพวกไอ้กรประตูนะครับ หรือใบพายอย่างนี้นะครับผม นะครับฝั่งล่างก็จะเป็นงานไม้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็งานปูน งานเหล็ก เป็นแบบ ฝั่งนี้เป็นเจาะนะครับผมก็ถ้าตีเฉลี่ยดูนะครับแต่ละดอกนี่ราคาก็ ค่อนข้างแพงอยู่นะครับผมสำหรับดอกนะครับ มี70กว่าชิ้นนะครับผมก็ ลูกค้าก็ลองนึกดูครับว่าราคา 2,000 กว่าบาทนี้เราได้ชุดดอกมาทั้งหมดเลยนะครับผม ข้างล่างก็เป็นเจาะนะครับเป็นงานเจาะ มาดู ฝั่งขวาข้างบนด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นงานขันนะครับบล็อก นะครับผมเป็นลูกบล็อกขันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ทำ chamfer อันนี้ก็ขันเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับพวกนี้ก็จะเป็น งานขันประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มาจากยุโรปนะครับมันจะเป็น ดาวนะครับผม แล้วก็มีแถมให้ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานขันพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมที่เป็น สกรูตัวเล็กๆนะครับผมทางเราก็แถมไปด้วยนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นทั่วไปนะครับผม ครับ ดูไปก็ ตั้งแต่ชุดดอกนี่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมแล้วก็บวกเครื่องไปอีก นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มนะครับที่เขาจัดเซตมานะครับ ก็สำหรับพ่อบ้านมือใหม่หรือว่าช่างที่กำลังมองหาเครื่องมือช่างนะครับ เอาไว้ใช้นะครับผมสำหรับเคสนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมกับราคานะครับผม ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับสินค้าตัวนี้รับประกัน1 ปีนะครับผมลูกค้า สำหรับสินค้าMAKITAนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ต่อสตาร์ทต่อตัวใดล่ะจ้ะเพิ่นได้โทรมาถามหนูเบิ่งเลยเด้อจ้ะ